นี่นะคะก็เป็นมาตรการของทางไปรษณีย์ไทยจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วนะคะเชื่อว่าอีกไม่นานนี้นะคะเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้นะคะทางเกาะล้านของเรานะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะเขาเตรียมยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีค่ะว่าจะขอเตรียมเปิดเกาะนะคะเพื่อผ่อนคลายตามมาตรการเดิมแต่ยังคงมาตรการเข้มในเรื่องของการป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะก็หวังว่าจะให้ชาวเกาะล้านค่ะได้ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ตามที่คณะกรรมการทีมอาสาโควิด สิบเก้า ชุมชนเกาะล้านนะคะมีมาตรการการควบคุมโรคในพื้นที่เกาะล้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า อ่าขออภัยค่ะวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ที่พักและรีสอร์ทงดรับนักท่องเที่ยวไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะก็มีการขอความร่วมมืองดการเดินทางของคนในพื้นที่ส่วนบุคคลภายนอกถ้าประสงค์จะเข้าไปในเกาะล้านค่ะก็จะต้องทำกิจธุระในพื้นที่เนี่ยจะต้องแจ้งขออนุญาตณศูนย์อำนวยการโรคโควิดท่าหน้าบ้านแล้วก็มีบุคคลในพื้นที่เกาะล้านรับรองค่ะนอกจากนี้นะคะก็เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เกาะล้านนั่นเองซึ่งล่าสุดนะคะนายสรศักดิ์ทองบงเพชรเลขานุการประธานชุมชนเกาะล้านก็ออกมาเปิดเผยว่าคณะกรรมการทีมอาสาโควิด สิบเก้า ชุมชนเกาะล้านก็ได้ประชุมหารือกันสรุปมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่เกาะล้านฉบับที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมคือผู้ที่จะเดินทางมาเกาะล้านจะต้องผ่านจุดคัดกรองทั้งสองฝั่งก็คือพัทยาเกาะล้านนะคะจะต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะหรือว่าลงทะเบียนในแพลตฟอร์มที่เจ้าหน้าที่จุดคัดกรองจัดเตรียมไว้ก่อนที่จะเข้าสะพานแหลมบาลีไฮพร้อมแสดงบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ คิว อาร์ Code หมอชนะค่ะโดยบุคคลในพื้นที่เกาะล้านจะต้องแสดงบัตรประชาชนหมู่เจ็ดตำบลนาเกลือหรือบัตรประชาชนที่มีสติ๊กเกอร์ทีมอาสาโควิดเกาะล้านแล้วก็ คิว อาร์ Code หมอชนะบุคคลภายนอกพื้นที่เกาะล้านนะคะก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน คิว อาร์ Code หมอชนะด้วยนะคะที่มีสีเขียวและสีเหลืองเท่านั้นจึงจะผ่านได้ค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามสำหรับที่พักรีสอร์ทเกาะล้านสามารถให้บริการได้ตามความสมัครใจโดยจะต้องแจ้งให้กับทางชมรมที่พักรีสอร์ททราบให้บริการตามมาตรฐานแล้วก็มาตรการที่ภาครัฐกำหนดค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็พบว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดนะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวบนเกาะก็ยังไม่เปิดแบบเต็มตัวอีกทั้งยังคงติดเงื่อนไขในเรื่องของจังหวัดชลบุรีเกี่ยวกับการเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ สำหรับมาตรการควบคุมโรคระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายมาตรการให้ชาวเกาะล้านได้กลับมามีชีวิตแบบปกติ ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็ยังจะต้องอิงตามประกาศของจังหวัดชลบุรีอยู่ค่ะ ในเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ จะต้องมีหนังสือขออนุญาตหรือมีเหตุจำเป็นที่เร่งด่วนเท่านั้น เพราะอำเภอบางละมุงเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือว่าสีแดงเข้มนั่นเองนะคะ หลายจังหวัดก็ประกาศว่าใครที่เดินมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันค่ะ ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวก็ได้รายงานต่อนายกเมืองพัทยา เพื่อเสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อในจังหวัดชลบุรีได้พิจารณากันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ จากคุณสรศักดิ์ทองวงเพชร เลขานุการประธานชุมชนเกาะล้านค่ะ
บุคคลที่จะ ลงมาในพื้นที่เกาะล้านเนี่ยก็ อย่างที่ได้แจ้งไปก็คือ ลงมาได้นะครับตามมาตรการของเราไม่ต้องขออนุญาตล่วงหน้าเพียงแค่แสดงบัตรประชาชนแสดง คิว อาร์ Code นะครับสีที่เราได้กำหนดนะครับปฏิบัติตามเงื่อนไขและมาตรการต่างๆที่เราได้ประกาศใช้นะครับให้ครบถ้วนและก็เคร่งครัดนะครับก็สามารถเข้าพื้นที่เกาะล้านได้นะครับแล้วทุกคนก็ต้องมีการป้องกันตนเองนะครับเรา ยังจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานนะครับเรียนรู้ที่จะป้องกันดีกว่านะครับก็เพื่อที่จะให้ธุรกิจนะครับตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเกาะล้านเนี่ยมันเดินต่อไปได้นะครับไม่หยุดชะงักแล้วก็เจ็บตัวเยอะไปกว่าเดิมนะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติตามมาตรการที่เราได้กำหนดขึ้นครับ